อ่าโอเคครับผมวันนี้ก็นะเมื่อกี้มีคนแซวบอกว่าบั๊มพ์ณรงค์กลตดาราเดลี่ <laughs> มาทุกงาน แต่จริงๆก็คือแบบวันนี้มันสายตรงไง เพราะว่าพี่เอ่อร้านน้ำหอมเนี่ยก็คือน้ำหอมต้องมนไง ก็ต้องมามูเตลูมาร์เก็ตแน่นอน คือยังไงใครที่แบบอยากจะมางานนี้นะครับผมบอกเลยว่าแบบไม่ได้มีแค่น้ำหอมต้องมนอย่างเดียว มีทั้งแบบมูเตลูต่างๆ แบบแบรนด์แบบว่ามีหมอดูด้วยที่เป็นหมอหมอดูที่มาจากสมาคมโหราศาสตร์แห่งนานาชาติด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่แบบคุ้มมากๆสำหรับสายมูทุกๆคนครับผม คือดีใจนะที่แบบว่าเราเริ่มจากรากหญ้าคือก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงโควิดเนาะพี่ก็แบบ ไปตลาดใกล้บ้านที่มันแบบ เป็นค่อนข้างที่เป็นคล้ายๆตลาดนัดน่ะแล้วทุกวันนี้เราขึ้นห้างแล้วแล้วมีสาขาทั้งหมด สาม สาขา ตอนนี้จะเปิดสาขาที่ สาม วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะครับ ฝากด้วยสำหรับใครที่เดินแพลตินัมมอลล์นะครับผมเปิดสาขาที่ สาม แล้ว แล้วก็สาขาแรกก็ยังอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้น สอง นะครับ แล้วก็รวมไปจนถึงแพท เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด พระรามสาม <laughs> สาขาที่ สอง แล้วก็รวมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ที่แพลตินัมมอลล์ครับ มีแผนเนี่ยจะ ห้า สาขาในปีนี้ให้ได้อะไรเงี้ย แต่ก็เอ่อจริงๆ อยากจะ ให้ให้มันได้สาขาที่สมบูรณ์ที่สุดสาขาที่สามเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดในใน สาม สาขา ก็เลยรู้สึกว่าเออเต็มที่กับสาขานี้มากๆเลยที่แพลตินัมครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นต่างชาติด้วย แล้วก็รวมไปจนถึงแบบใครที่แบบเป็นสายมูอะไรเงี้ยด้วยแล้วแล้วก็ใครที่ชอบน้ำหอมที่ติดทนนานแล้วก็กลิ่นหอม มาที่ร้านได้เลยครับน้ำฟุกอาร์ตครับออนไลน์จริงๆ พี่เจาะออนไลน์มาเป็นปีแล้วนะ แล้วก็มีกลุ่มที่เขามาเจอหน้าร้าน แล้วก็คนที่เขาชอบเป็นแบบเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นแฟนเป็นแฟนๆของน้ำหอมเราอะไรเงี้ยเขาก็ตามไปซื้อแล้วก็มาอุดหนุนกันใน Shopee Lazada อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเอออันนี้เรื่อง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 นี้เนี่ยตั้งแต่เด็กๆ จนถึงโตตัวเองอะเกิดเดือนไทยเนาะเก้าเดือนเก้าเราก็ไม่รู้หรอกว่า ก็มีอาจารย์หลาย ๆ คนเป็นพระอะไรเงี้ยเขาก็แทะเขาก็แนะเราบอกว่าเราอ่ะเป็นคนมีเซนส์เป็นคนที่สามารถช่วยคนได้อะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอามาใช้ด้วยวิธีไหนอะไรเงี้ย คือบางทีมันก็มาแบบ แวบๆนะเรามาเวลาที่แบบบางคนเขาถามเราว่าเออดูดวงให้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็ดูดูแล้วบังเอิญมันตรง แล้วก็หรือแบบเมื่อเนี่ยตอนเนี้ยห้าปีแล้วที่ให้เลขคนแบบ โดยแบบให้ให้ feed ใน Facebook อะไรเงี้ยแล้วก็มันแบบ ปีหนึ่งมันจะมันจะสามตัวตรงสักสามงวดอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบหรือว่าเราจะต้องมาทางนี้จริงๆวะอะไรเงี้ยก็เลยแบบหาวิธีอื่นที่สามารถสื่อสารได้ ก็เลยมาเจอไพ่ออราเคิลซึ่งเป็นไพ่ที่แบบก่อนหน้านี้ก็คือเคยดูไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะครับแล้วก็มามาเปลี่ยนมาเป็นไพ่ออราเคิลก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนตรงกับจิตเรา แล้วก็เวลาเราสื่อสารไปอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดี ดูให้นิวจิ๋วดูให้ใบล่าสุดไปดูให้ ใบเตยกับแมนอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบ เออแต่แต่ละคนก็ตอบโจทย์ในในในไพ่ของเราอะไรเงี้ยครับจริงๆอ่ะพี่เรียนมาสองปีแล้วแต่มาดูจริงจังเนี่ยประมาณสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอืมใช่ก็โอเคนะคือภาพภาพโดยรวมที่ออกมาก็คือเหมือนกับ เอาจริงๆอ่ะเราชอบเราชอบให้ลูกดวงของเราอ่ะหลับตาอธิษฐานแล้วก็จับไพ่โดยที่ไม่ต้องบอกว่าเขาถามอะไรเข้าใจปะคือเหมือนเขาถามในใจอ่ะแล้วไพ่เราพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะบรรยายเลยว่าอ๋อเรื่องเนี้ยมันจะเป็นประมาณนี้ประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ถือว่าโดยรวมอ่ะก็มีทั้งบวกและลบแต่แต่ ก็อาจจะมีคนหนึ่งที่บวกมากกว่าหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนี้อ่ะเราแย้มๆประมาณนี้ครับผมแต่ก็ก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ถือว่าดีทั้งคู่ครับ ถามเป็นพิเศษเหรอ จริงๆอ่ะอย่างที่บอกแหละเขาถามในใจเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาถามอะไรบ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นมันก็มีวิธีที่สามารถที่จะแก้ให้ดีได้อะไรเงี้ยครับผมอย่างอย่างเตยก็อาจจะต้องแบบไปเสริมดวงเยอะหน่อยอะไรเงี้ยในเรื่องของการทำบุญหรือว่าการแบบเอ่อทำจิตให้นิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับสำหรับเตยมันก็จะแบบช่วยทำให้เขาแบบรู้สึก จิตใจเขาก็อาจจะแบบสามารถที่จะต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้อะไรประมาณนั้นครับแน่นอนอยู่แล้วอ่ะมันมันด้วยความที่ทั้งทั้งคู่เนาะก็คือตอนนี้อยู่ในสภาพจิตใจที่แบบรู้สึกว่าเออต้องการกำลังใจเราเราในฐานะที่เป็นพี่เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเราเข้าไปหาน้องเราก็พร้อมที่จะแบบให้กำลังใจน้องนะครับผมแล้วก็การดูไพ่ก็เป็นการเสริมอย่างหนึ่งที่แบบอาจจะเป็นเรื่องที่แบบอยากจะเตือนให้น้องได้ได้อาจจะมีวิธีที่แบบทำให้รู้สึกสบายใจมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับโอเคโอเคโอเคทั้งคู่เลยครับดีครับจริงๆเนี่ยตอนนี้เปิดแล้วนะใครที่อยากจะไปดูเนี่ยเข้าไปใน Facebook ของบั๊มณรงค์กลได้นะครับแล้วก็ไปสแกนแล้วก็เดี๋ยวก็มาจองคิวได้คือเรารับดูทั้งส่วนตัวแล้วก็ดูออนไลน์ตอนนี้มีลูกเขาเรียกว่าลูกดวงเนาะแบบจาก เยอรมันฝรั่งเศสสวีเดนเกาหลีอะไรเงี้ยที่ดูออนไลน์ส่วนใครที่อยากนัดส่วนตัวก็สามารถ เข้าไปใน Facebook ของบั๊มณรงค์กลนะครับพิมพ์ภาษาไทยเนาะแล้วก็ไปสแกนล็อกคิวได้เลยครับผม